เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินผลการปฏิบัติงานของนายปกาศิต อนุกูล ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยหมอเฒ่าทุกท่าน ผลการดำเนินงานระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2564 การขับเคลื่อนนโยบาย CR2Act Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 ด้วย CAHH กำลัง2โมเดลของโรงเรียนทำให้เกิดผลของการขับเคลื่อนดังนี้ 1. ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองด้านความรู้ทักษะและคุณลักษณะสำหรับผู้บริหารด้วยการกระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดีทั้งด้านการปฏิบัติงานตามระเบียบวินัยของทางราชการ การมีคุณธรรม ความอดทน ความเสียสละ ตรงเวลาและอุทิศตนเพื่อรักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ จนได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ 2 รายการ คือ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น จังหวัดเชียงราย ปี 2564 โล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ปี 2563 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต 2 2. โรงเรียนมีระบบการประกันคุณภาพภายใน โดยนำผลการประเมินจากปีการศึกษาที่ผ่านมา มาจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ดำเนินงานโดยการมีส่วนร่วมของคณะครูบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน เพื่อให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน ในรอบ 6 เดือน โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ 1. โรงเรียนที่ได้รับการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาตามระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ระดับยอดเยี่ยม ปี 2563 2. ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ คะแนน 99.0 ระดับ AA 3. โรงเรียนที่มีผลการดำเนินงานขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนสุจริตดีเด่นเป็นที่ประจักษ์จำนวน 2 กิจกรรมคือ กิจกรรมใช้หลักสูตรชื่อ CAHH กำลัง2โมเดล และกิจกรรมบริษัทสร้างการดีชื่อน้ำยาล้างจานของหนู และ 4. รางวัลโรงเรียนต้นแบบการจัดกิจกรรมตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในโรงเรียนปี 2563 4. บริหารจัดการการเงินและสินทรัพย์ ถูกต้องตามระเบียบเป็นปัจจุบันและมีความโปร่งใสตรวจสอบได้ 5. โรงเรียนเปลี่ยนแปลงชุดนักเรียน ชุดพื้นเมืองและชุดกีฬา ภูมิทัศน์ภายในสถานศึกษาและโดยรอบ ดูแลอาคารสถานที่ให้น่าอยู่ น่าเรียนและเอื้อต่อการเรียนรู้ 6. บุคลากรได้รับการพัฒนาด้านความรู้ ทักษะความสามารถทั้งด้านการจัดการเรียนการสอน การปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ รวมถึงวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศและประสบการณ์ จากผู้ที่ประสบความสำเร็จเพื่อให้การทำงานประสบความสำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้น เช่น การให้คำปรึกษาแก่นักเรียนด้านระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การสอนด้วยสื่อ DLTV เป็นต้น 4. บุคลากรได้รับการพัฒนาให้มีคุณธรรมจริยธรรม และปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ อีกทั้งส่งเสริมให้ส่งผลงานเพื่อให้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติ เช่น รางวัลพนักงานเจ้าหน้าที่ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนนักศึกษาดีเด่นจำนวน 2 ราย และรางวัลครูดีไม่มีอบายมุขจำนวน 5 ราย 8. ผู้เรียนมีระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จากการทดสอบในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และปีที่ 6 ด้วยวิธีการสอนของโรงเรียนร่วมกับการใช้สื่อ DLTV นำเทคโนโลยีมาใช้เพื่อช่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 9. นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ทุกคน โดยทางโรงเรียนให้เริ่มเรียนภาษาไทยพื้นฐานตั้งแต่ชั้นอนุบาล และเพิ่มความยากตามความสามารถและตามตัวชี้วัดในแต่ละระดับชั้น 10. ผู้เรียนสามารถสื่อสารด้วยศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานตามระดับชั้น 11. ผู้เรียนมีทักษะในการคิด การสื่อสาร การแก้ปัญหา การใช้เทคโนโลยีในการเรียนรู้และมีทักษะชีวิต จากกิจกรรมของโรงเรียน มีความพร้อมที่จะใช้ชีวิตและอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข 12. นักเรียนได้รับการพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เกิดความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย และมีความพอเพียง อีกทั้งเกิดคุณลักษณะที่พึงประสงค์ 8 ประการ ผ่านกิจกรรมของโรงเรียน เช่น กิจกรรมหน้าเสาธง การทำเวรเขตสี สภานักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ค่ายเด็กไทยใฝ่ดี กิจกรรมออมทรัพย์ บริษัทสร้างการดี การอบรมคุณธรรมจริยธรรม ครูแด ค่ายวิชาการ ทัศนศึกษา ชุมนุม การคัดแยกขยะ เกษตรพอเพียง อาหารกลางวัน การแปรรูปอาหาร การประกอบอาหาร และกิจกรรมอื่น ๆ โดยมีนักเรียนเป็นศูนย์กลางในการทำกิจกรรมและมีส่วนร่วมในการดำเนินการ 13. นักเรียนทุกคนทุกกลุ่มได้รับการช่วยเหลือผ่านการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 5 ขั้นตอน ได้รับการพัฒนาทั้งคุณภาพการศึกษาและคุณภาพชีวิต ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างขวัญและกำลังใจ จนผู้เรียนประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเอง 14. โรงเรียนได้รับทุนการศึกษาและทรัพยากรเพื่อพัฒนาสถานศึกษาและพัฒนานักเรียน จากหน่วยงานของรัฐและเอกชน เพื่อบรรเทาความขาดแคลนของโรงเรียน เช่น อาหารแห้ง ของเล่น วัสดุอุปกรณ์ เงินทุนเพื่อพัฒนาชีวิตจากสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จำนวน 40 ทุน รวม 40,000 บาท และการบริจาคจากผู้ใจบุญจำนวน 50,000 บาท 15. นักเรียนมีสุขภาพดีทั้งกายและสุขภาพจิต จากการจัดสถานที่ภายในโรงเรียนให้มีความน่าอยู่น่าเรียน มีความแข็งแรงปลอดภัย สะอาด และเป็นระเบียบ โดยยึดมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพและ 5 ส ทั้งสถานที่ภายในโรงเรียน ห้องเรียน และห้องพิเศษต่างๆ ห้องน้ำ โรงอาหาร อาคารเรียนและอาคารประกอบ